คนเดี๋ยวมาดูงานกดเสาเข็มไฮดรอลิกค่ะเสาเข็มไอ22ค่ะ2ท่อนต่อเปลี่ยนความยาวนะคะ19 เมตร ดีไซน์ safe load 20 ตันค่ะ ไป สวยงาม ไปค่ะ ดินดีจริง <laughs> ฟอร่าสวนผักนะราชพฤกษ์สวนผักเนาะดินดีจริงเลยไม่มีแบบ สไลด์ไม่มีนี่เลยนะทุกต้นแม่ปอยไม่เคยเจอสไลด์นะ ยังไม่เคยลงสไลด์เพราะว่าที่เราทำมานะ ลงได้หมดทุกต้นไม่ติดก้อนไม่ติดอะไรพูดถึงว่าเขาทำให้ดีไงไม่มีเศษปูนในตำแหน่งเสาเข็มเลย ตอนนี้ ดีอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์จัดเสา เผื่ออะไรเทสไป ตัวบนต้องทำไกด์ใหม่เห็นไหมไกด์มันห่างมันก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเข้า shop แล้วไปแต่งไกด์ใหม่ เสริมไกด์
นี่กำลัง ล้าวหมดแล้ววันนั้นที่ผมเชื่อมไอ้นี่ใช่ป่ะตัวปั้น ผมก็ไล่แต้มไปหมดเลย
เดี๋ยวต้องไปทำไกด์ใหม่ ปกติไม่ได้ทำไกด์แบบนี้ไงไกด์เป็นฉากเลยเวลานั่น มันจะรูดเข้ากับไอ้นี่ ไป ถ้าทำเป็นฉากมันจะรูดกับตัว tower ไงพอเป็นไกด์แบบนี้มันไม่ช่วยประคองเวลานั่นนะแต่พี่ที่มันจะรู้ละเดี๋ยวเอาเข้าไปทำไกด์ใหม่ ไกด์มันห่างมันเลยให้ตัวได้เยอะตอนนั้น นะไปเป็นเซน5เลยมั้งเนี่ยมองอยู่ข้างบนนะ อ่ะโอเค ไปจ้า ฝนก็กำลังจะมานะทุกคน แข่งกับฝนเลยจ้า อย่าเพิ่งนะพี่ฝนเนาะ รอสักหน่อยก่อน ขออีกสัก 2-3 ต้นก่อน นี้ขยับรถเครนด้วยอะไรด้วยแล้วก็จะได้ช้านิดนึงอันนี้เข้าล็อกของไอ22พอดีนะเป็นตัวแบ่งระหว่างสองหลังเนาะ มูเขาก็จะหันหลังชนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไป power ก็ไม่ช้าไม่เร็วนะคะตอนนี้เนาะก็ได้อยู่ ไม่ช้าแต่ก็ไม่เร็ว ไป อันนี้เสาเข็มของเอเชียคอนกรีตเนาะ หน้างานเป็นฟอร่าราชพฤกษ์สวนผักนาลาย Property นะคะ นี่เนาะ นี่ค่ะ ลงไปสวยๆแบบนี้เลยจ้า ก็ให้คิดเป็นคนเชื่อมนะแต่ยากเลย <laughs> ไป เนี่ยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ไปดูน้องๆต่อสองขั้นที่2กันค่ะ